ไปจะขออนุญาตไปที่ตัวบ่งชี้ถัดไปนะคะ ตัวบ่งชี้ที่สามการบริหารงานด้านการบริหารงานบุคคลนะคะ ในประเด็นการพิจารณาที่สามนะคะ ขอเรียนเชิญอาจารย์ณภัทรอินทรุณค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะเรียนดรอนันต์พันนึกนะคะท่านผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านผู้เชี่ยวชาญท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาท่านบุคลากรและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ ในส่วนของมาตรฐานที่สองนะคะการบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพนะคะในเรื่องของตัวบ่งชี้ที่สามการบริหารงานด้านการบริหารงานบุคคลประเด็นการพิจารณาที่สามการพัฒนาส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่ความเป็นมืออาชีพสอดคล้องกับปัญหาความต้องการ จำเป็นและส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพของครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะในส่วนของประเด็นการติดตามนะคะในของประเด็นพิจารณานี้ก็จะมีประเด็นหลักๆเป็นสามประเด็นนะคะประเด็นที่หนึ่งก็คือต้องมีการวางแผนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถความก้าวหน้าและมีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความสามารถที่ตรงตามวิชาชีพทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึงและต่อเนื่องนะคะประเด็นสำคัญของ ของอ่าการพิจารณาประเด็นนี้ก็คือ ความรู้ความสามารถที่ได้รับการพัฒนาเนี่ยจะต้องต้องตรงก็คือตรงตามความรู้ความสามารถถ้าเป็นครูภาษาไทยก็ควรได้รับการพัฒนาในเรื่องของภาษาไทยเป็นต้นนะคะครูคณิตศาสตร์ก็ควรได้รับการส่งเสริมเรื่องคณิตคณิตศาสตร์ค่ะอันนี้ก็คือประเด็นที่ที่เขตพื้นที่การศึกษาต้องรายงานให้ตรงนะคะส่วนเอกสารหลักฐานที่ต้องนำส่งในระบบนะคะก็จะเป็นเรื่องของแผนพัฒนาครูของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแผนพัฒนารายบุคคลนะคะหรือ ไอ ดี Plan นะคะของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็ขอเป็นตัวอย่างก็คืออย่างน้อยเนี่ยเป็นห้าตัวอย่างนะคะและเอกสารข้อมูลทะเบียนรายชื่อครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับรางวัลประเภทต่างๆนะคะระหว่างปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จำเป็นต้องขอเป็นสองปีก็คือเพื่อพิจารณาถึงความต่อเนื่องในการดำเนินการนะคะ ประเด็นการพิจารณาที่สองเขตจะต้องมีการส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึงและต่อเนื่องเอกสารหลักฐานที่ต้องนำส่งในระบบนะคะก็จะเป็นตัวโครงการกิจกรรมและหนังสือเชิญที่เข้าร่วมโครงการนะคะของครูและบุคลากรบุคลากรทางการศึกษาระหว่างปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงพศสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะคะเช่นกันค่ะ ในประเด็นที่สามที่ต้องส่งเอกสารนะคะเพื่อพิจารณาก็คือในเรื่องของการยกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษา ทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึงและต่อเนื่องและมีการสรุปและรายงานผลการดำเนินงานการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาและมีการนำผลนะคะผลจากการสรุปและรายงานนี้นะคะต้องนำไปใช้ในการพัฒนางานอย่างต่อเนื่องเช่นกันค่ะเอกสารที่ต้องส่งเพื่อประกอบการพิจารณาในส่วนนี้นะคะก็คือต้องมีสำเนาประกาศ โล่รางวัลนะคะที่ได้รับระหว่างปีงบประมาณพศสองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะขอเป็นตัวอย่างนะคะที่แนบเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยปีงบประมาณละห้าตัวอย่างค่ะแล้วต้องมีรายงานผลการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในปีงบประมาณปัจจุบันก็คือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ และสุดท้ายที่ต้องแนบนะคะในประเด็นพิจารณานี้ก็คือเป็นอินโฟกราฟิกนะคะสรุปกระบวนการพัฒนาส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะที่สอดคล้องกับปัญหาความต้องการจำเป็นแล้วก็ส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพของครูค่ะ ส่วนตัวปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะนะคะถ้าทางเขตเนี่ยมีประเด็นนี้ก็ขอให้แนบเป็นไฟล์ Word เข้ามาในระบบนะคะเอกสารหลักฐานอ้างอิงที่จะนำส่งเนี่ยต้องมีขนาดไฟล์ที่ไม่ใหญ่เกินไปก็คือต้องไม่เกินยี่สิบเมกะไบต์นะคะ สำหรับในส่วนของเกณฑ์การพิจารณานะคะจากประเด็นรายงานต่างๆที่เขตพื้นที่รายงานเข้ามาเนี่ยในระบบ อี เอ็ม อี เอส เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเกณฑ์การพิจารณาในระดับคุณภาพทั้งหมดห้าระดับนะคะเช่นเดียวกับประเด็นพิจารณาตัวชี้วัดอื่นๆและมาตรฐานอื่นๆนะคะ ซึ่งรายการที่เขตจะต้องทำให้ได้นะคะในประเด็นระดับคุณภาพที่ห้าเนี่ยก็คือในข้อที่หนึ่งเนี่ยต้องมีการวางแผนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถ และต้องมีการพัฒนาให้ความรู้ที่ตรงตามวิชาชีพทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึงและต่อเนื่องนะคะแล้วก็ต้องมีการส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึงและต่อเนื่องเช่นกันในประเด็นรายการที่สี่ก็คือต้องมีการยกย่องเชิดชูเกียรติทุกกลุ่มเป้าหมายและต้องมีการสรุปรายงานผลการดำเนินงานและนำไปใช้ซึ่งทั้งห้ารายการเนี่ยก็คือจะเน้น ให้ความสำคัญในส่วนของการดำเนินการที่ครอบคลุมในทุกกลุ่มเป้าหมายของบุคลากรนะคะซึ่งจะรวมทั้งบุคลากรในเขตพื้นที่การศึกษาและบุคลากรในสถานศึกษาซึ่งควรจะครบนะคะในทุกกลุ่มประเภทของข้าราชการแล้วก็พนักงานหรืออัตราจ้างนะคะที่เป็นบุคลากรทั้งหมด และต้องมีมีการดำเนินการที่ต่อเนื่องนะคะเวลาที่เรารายงานเข้ามาเนี่ยตามประเด็นการพิจารณาเนี่ยก็จะพิจารณาว่ามีการรายงานโครงการเนี่ยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไหมนะคะในปีทั้งสองปีงบประมาณ ซึ่งจริงๆเนี่ย คิดว่าประเด็นของการดำเนินการในส่วนนี้เขตพื้นที่การศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะดำเนินการได้ในประเด็นระดับคุณภาพที่ห้านะคะ ในระดับคุณภาพที่สี่นะคะก็จะมีดำเนินการทั้งหมดในห้ารายการเช่นกันนะคะแต่จะ ดำเนินการให้มีการดำเนินการทั่วถึงและต่อเนื่องเพียงสองรายการนะคะก็จะได้ในระดับคุณภาพนี้นะคะ ในระดับคุณภาพที่สามก็ต้องมีดำเนินการให้ได้เช่นเดียวกับ ห้ารายการนะคะเช่นเดียวกับระดับคุณภาพที่สามและที่สี่แต่การดำเนินการทั่วถึงเนี่ยเพียงในรายการที่สอง สาม สี่นะคะแต่ไม่มีความต่อเนื่องก็จะอยู่ในระดับคุณภาพนี้ระดับคุณภาพที่สอง ดำเนินการได้เพียงสี่รายการนะคะดำเนินการทั่วถึงทั้งหมดสามรายการแต่ไม่มีความต่อเนื่องเลยนะคะก็จะอยู่ในระดับคุณภาพที่สอง และในระดับคุณภาพที่หนึ่งก็คือมีการดำเนินการสามรายการแต่ไม่มีการดำเนินการที่ต่อเนื่องนะคะตามเป้าหมายของเกณฑ์การพิจารณาเนี่ยก็จะอยู่ที่ระดับคะแนนคุณภาพที่หนึ่งค่ะสำหรับตัวบ่งชี้ที่สามในประเด็นพิจารณาที่สามขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ